ฝันแบบนี้มีแววได้เจอเนื้อคู่ เมื่อคืนฝันว่าอะไร เช้านี้ยังจำได้อยู่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นยามค่ำคืนหลับไหล บางครั้งก็เป็นฝันดีจนทำให้ไม่อยากตื่น หรือบางครั้งก็เป็นฝันร้ายที่ทำให้ไม่อยากนอนสลับกันไป มีความเชื่อกันว่า ฝันเหล่านั้นสามารถเป็นลางบอกเหตุทำนายอนาคตได้ และในเรื่องของความรัก มักจะได้ยินคำถามยอดฮิตที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า ฝันเห็นงูแสดงว่าเราจะเจอเนื้อคู่ มาดูกันดีกว่า นอกจากงูแล้ว ฝันแบบไหนที่มีความหมายว่าเรากำลังจะอยู่ในภาวะ in love ได้อีก ฝันถึงงู การฝันถึงงูเป็นการบอกเหตุล่วงหน้าว่าคุณจะเจอคู่ แต่งูต้องมีลักษณะเป็นงูตัวใหญ่ เข้ามารัดรอบตัว พันมือหรือแข้งขา นั่นถึงจะเป็นการบอกเหตุล่วงหน้าว่า คุณจะเจอเนื้อคู่ ถ้าเป็นงูเล็กและไม่สัมผัสถูกตัว นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆ โดยเฉพาะนอนในบ้านหรือกลางป่าเขา จะหมายถึงเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ใช่เนื้อคู่ ลักษณะของงูที่เข้ามาบอกสภาพของคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตได้ งูเข้ามาจู่โจมอย่างรวดเร็ว แสดงว่าเขาจะเข้ามาปุบปับไม่ทันตั้งตัว งูค่อยๆเลื้อยเข้ามาช้าๆ คลอเคลีย หมายถึงต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้ งูไล่แล้วคุณหนีอย่างไม่คิดชีวิต หมายถึงเขาเป็นฝ่ายรักหรือโดนจู่โจมก่อน ปฏิกิริยาที่มีต่องูคือสิ่งที่คุณจะปฏิบัติต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ 1. พยายามปัดหรือวิ่งหนีแต่ไม่พ้น งูตามมาจนได้ หมายถึงคุณจะได้คบกับแฟนคนนี้แน่นอน 2. ทำร้ายงูหรือฟันและกระทืบงูจนตาย หมายถึงไม่ว่าคุณจะอยากมีแฟนมากแค่ไหน แต่ลึกๆ คุณกลัวความรักและกังวลกับความสัมพันธ์นี้ ยิ่งงูบอบช้ำรุนแรง ยิ่งบ่งบอกถึงความกลัว คุณยังไม่พร้อมเปิดใจรับความสัมพันธ์นี้ วิ่งหนีสุดชีวิต งูก็ยังตามไม่หยุดหย่อนจนสะดุ้งตื่น บ่งบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีแฟน และลึกๆ คุณรู้ว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณ สุดท้ายถ้าคุณมีความสุขท่ามกลางงูรัด แสดงว่าคุณพร้อมที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิต และความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสบาย อบอุ่น อาจจะไม่หวือหวา แต่เป็นความปลอดภัยที่ดี ฝันถึงเครื่องประดับอัญมณี เครื่องประดับในหลาย ๆ วัฒนธรรม หมายถึงของหมั้น และเป็นของขวัญสำหรับคนรัก ถ้าเครื่องประดับนั้นเป็นแหวน หมายถึงคู่แน่นอน ฝันว่ามีคนสวมแหวนให้ คุณจะได้เป็นคู่กับคนที่คุณรัก ฝันว่ามีคนมอบแหวนให้ และคุณนำมาใส่เอง หมายถึงคุณกำลังมีคนหมายปองในใจอยู่ ฝันว่าเป็นคนมอบแหวนให้คนอื่น หมายถึงคุณกำลังรักเขาข้างเดียว หรือหากฝันเห็นกำไลหรือสร้อยคอ จะทำนายว่า 1. สวมใส่กำไลหรือสร้อยคอให้ตนเอง หมายถึงการได้พบและแต่งงานกับคนที่มั่งคั่ง 2. มีคนสวมสร้อยคอหรือกำไลให้คุณ คุณจะตกหลุมรักและเป็นรักที่จริงใจ 3. หากเครื่องประดับแตก หัก ขาด หรือหล่น หมายถึงความรักและการแต่งงานครั้งนั้นจะผิดหวัง 4. เครื่องประดับที่เป็นไข่มุกจะมีความหมายว่าการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ ฝันถึงน้ำหอม น้ำหอมเป็นเครื่องหมายของพลังดึงดูดทางเพศ และความงามที่เปล่งปลั่ง คุณกำลังมีเสน่ห์อย่างมาก จึงดึงดูดคนมาชอบมากมาย คุณจึงมีโอกาสได้พบคนที่ชอบ ได้ออกเดท แต่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริง ฝันถึงฝนตก หากฝันเห็นฝนตกปรอยๆ คุณจะพบคนที่รักคุณอย่างจริงใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้หัวใจชุ่มฉ่ำ ฝันถึงดอกไม้ ดอกไม้เป็นเครื่องหมายของความรักและเพื่อนต่างเพศ หมายถึงความหวังที่จะได้พบรัก สีของดอกไม้ที่คุณฝัน หมายถึงความรักแต่ละรูปแบบ ดอกไม้สีแดง หมายถึงความรักแบบชู้สาว ดอกไม้สีขาว หมายถึงรักที่บริสุทธิ์ ดอกไม้สีน้ำเงิน หมายถึงความรักที่ดวงวิญญาณและความรู้สึกล้อมรวมกันจนแข็งแกร่ง ดอกไม้สีเหลือง หมายถึงรักสามเศร้า นอกจากสีของดอกไม้ หากฝันว่ากำลังเก็บดอกไม้ หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยได้อีก และถ้าหากฝันว่าจับดอกไม้มาจัดเป็นช่อสวยงาม จะหมายถึงการแต่งงานที่ทุกคนพร้อมแสดงความยินดีด้วย
Manee Horoscope ดูดวงมณี ยิปซี พลิกชีวิต